แบงก์จำกัดลูกค้าเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนนี้ ธนาคารพาณิชย์ธนาคารรัฐพร้อมบริการเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์ที่สาขาวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ โดยจำกัดลูกค้าที่จะเปิดในแต่ละวัน เพื่อไม่ให้เกิดการกระจุกตัวช่วยป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สี่ เมษายนนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าธนาคารแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคาร สมาคมธนาคารนานาชาติ และสมาสมาคมสถาบันการเงินของรัฐ ขอแจ้งว่าตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ธนาคารทุกแห่งพร้อมเปิดให้บริการเปิดบัญชีและบริการผูกพร้อมเพย์ที่สาขา โดยขอจำกัดจำนวนลูกค้าที่เข้ามาเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ในแต่ละวัน และบริหารจัดการรองรับที่สาขาอาทิ แจกบัตรคิว การติดต่อนัดหมายล่วงหน้า เพื่อให้จำนวนลูกค้าที่เข้ามาติดต่อในแต่ละพื้นที่สาขาสามารถเว้นระยะห่างกันได้ ด้วยความห่วงใยในความปลอดภัยและสวัสดิการของลูกค้าและพนักงาน และลดความเสี่ยงตามแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาด ในวงกว้างของโควิด สิบเก้า ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ธนาคารยินดีให้คำแนะนำลูกค้าทางโทรศัพท์และทางเว็บไซต์ของธนาคาร ในเรื่องวิธีการเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์และทำธุรกรรมทางการเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ และออนไลน์ของธนาคารต่างๆ ทั้งที่เป็นเครื่องบริการถอนเงินฝากเงินอัตโนมัติ โมบายแบงกิ้ง อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ที่พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการผูกพร้อมเพย์สามารถทำได้ด้วยตนเองที่เครื่อง เอ ที เอ็ม และทางออนไลน์โดยไม่ต้องเข้ามาที่สาขาเช่นกัน สำหรับลูกค้าที่ต้องการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนของทางรัฐบาลนั้น ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาธนาคาร สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ของทุกวันโดยใช้บัญชีเงินฝากของธนาคารใดๆก็ได้ที่มีอยู่แล้ว เพียงชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีตรงกับผู้ลงทะเบียน หรือเลือกให้โอนเงินเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนได้เช่นกัน ด้วยความร่วมมือร่วมใจของลูกค้าและคนไทยทั้งประเทศ ธนาคารแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคาร สมาคมธนาคารนานาชาติ และสมาสถาบันการเงินของรัฐ เชื่อมั่นว่าจะสามารถก้าวข้ามสถานการณ์แห่งความยากลำบากในครั้งนี้ได้ในที่สุด หากลูกค้าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ และเว็บไซต์ของสถาบันการเงินทุกแห่งครับ